ดูข่าวสารสถานการณ์กุนซือของเวสต์แฮมยูไนเต็ดหน่อยนะครับมีรายงานบอกว่าทางด้านของเวสต์แฮมเนี่ยเล็งไปที่นูโน่เอสปิริโตซันโตนะถ้าหากว่าปลดทางด้านของแกรมพอตเตอร์พ้นตำแหน่งกุนซือจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองครับสถานการณ์ของแกรมพอตเตอร์กับเวสต์แฮมเนี่ยซอแววไปกันต่อยากมากๆนะครับ โหสถานการณ์นี้คือแบบเจือนจัดๆเลยนะฮะ เป็นรายงานข่าวจาก Sky Sports ครับเปิดเผยว่าบอร์ดบริหารของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับกำลังพิจารณาทุกทางเลือกหลังจากความพ่ายแพ้อีกครั้งในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะจนถึงบ่ายวันอาทิตย์ครับยังไม่มีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของแกรมพอตเตอร์แต่นูโน่เอสปิริโตซันโตอยู่ในข่ายที่จะเข้ามาแทนที่หากบอร์ดบริหารตัดสินใจปลดทางด้านแกรมพอตเตอร์ขึ้นมา บอร์ดเวสต์แฮมครับต้องการเห็นปฏิกิริยาตอบสนองจากทีมของพอตเตอร์ก่อนเพราะถึงแม้ฟอร์มจะดูดีขึ้นแต่พวกเขาก็ยังแพ้อีกครั้งในเกมบุกไปพ่ายแพ้คริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง บอร์ดตั้งเป้าไว้ว่าทีมควรเก็บได้ สี่ถึงห้า คะแนนจาก สาม เกมแรกก่อนเบรกทีมชาติซึ่งประกอบไปด้วยการเจอคริสตัลพาเลซ เอเวอร์ตันและก็อาร์เซนอลนะครับ แกรมพอตเตอร์เนี่ยเซ็นสัญญา สอง ปีครึ่งเมื่อเขาเข้ามาแทนที่คูเลนโลเปเตกีเมื่อเดือนมกราคมโดยสัญญาลักษณะนี้กับเวสต์แฮมจะมักจะมีเงื่อนไขยกเลิกหลังครบ สิบแปด เดือนนะครับ จนถึงตอนนี้เวสต์แฮมครับชนะเพียง หก เกมในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของแกรมพอตเตอร์เท่านั้นและปัจจุบันอยู่อันดับ สิบเก้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเพียง สาม คะแนนจาก ห้า นัด ในมุมของแกรมพอตเตอร์ครับเขายังคงทำงานตามปกติและไม่ได้รับการติดต่อใดๆเป็นพิเศษเลยจากผู้บริหารของสโมสรนะครับ ตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์ครับก็เล็งไว้ที่คนนี้แหละนูโน่เอสปิริโตซันโตนะฮะว่าปลดแกรมพอตเตอร์ขึ้นมานะครับก็มองไปที่นูโน่เอามาแทนที่เลย สถานการณ์ตอนนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆนะครับแพ้อีกแล้วในเกมล่าสุดนะครับ ไปดูกันต่อข่าวสารของเดียโก้ดาโลก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแมนยูด้วยนะครับดาโลหายเจ็บกลับมาซ้อมกับแมนยูแบบเต็มรูปแบบครับ เดียโก้ดาโลครับปราการหลังของแมนยูไนเต็ดกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วนะครับหลังจากพลาดการลงสนามสองนัดที่ผ่านมาเพราะอาการบาดเจ็บ กองหลังทีมชาติโปรตุเกสอย่างดาโลครับได้รับบาดเจ็บระหว่างการรับใช้ทีมชาติทำให้ไม่สามารถลงเล่นในเกมพบกับแมนซิตี้แล้วก็เชลซีได้ แต่ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับเดียโก้ดาโลกลับมาซ้อมเต็มที่ร่วมกับทีมที่แคริงตันได้แล้วนะครับทางด้านของมาเทอุส กุนญ่าแล้วก็เมสันเมาส์ก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาได้เหมือนกันในเกมชนะเชลซีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์โดยทั้งคู่เนี่ยถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองทั้งคู่และกำลังเร่งฟื้นฟูความฟิตเพื่อหวังกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แมนยูจะหมดสิทธิ์ใช้งานกาเซมิโร่ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดหลังจากเขาไปโดนใบแดงในเกมเจอกับเชลซีและกำลังรับโทษแบนหนึ่งนัดนะครับนอกจากนี้แซมมาเธอร์ครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากอะคาเดมี่ก็มีส่วนร่วมในการซ้อมกับทีมเมื่อวันอังคารด้วยเหมือนกันนะครับ รอดูรอติดตามได้เลยนะครับถือว่าสถานการณ์น่าสนใจมากๆกลับมาแล้วกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วครับสำหรับทาง อ่าเดโกดาโลนะครับก็ถือว่าโอ้โหกลับมาอย่างน้อยก็ทำให้แมนยูเนี่ยใจชื้นขึ้นหน่อยนะครับ แข้งตัวหลักก็ทยอยกลับมานะเมสันเมาก็กลับมามาติอุสกุนยาก็กลับมาได้ดาโลเข้ามาอีกครับก็อย่างน้อยก็ก่อนจะไปเจอกับเบรนฟอร์ดเนี่ย ก็ขอสร้างขุมกำลังนะลองแท็กติกของรูเบนอมริมกันต่อไปนะครับก็รอดูรอดูนะเอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันต่อเลยนะครับจากด้านของโทมัสแฟรงค์ครับเหมือน พูดแบบหยอดถึงแฮร์รี่เคนนะอืมก็มีการพูดครับว่า มีสิทธิ์นะถ้าหากว่าจะกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยแย้มกลับบ้านเก่าเป็นไปได้หรือเปล่าสกิดแฮร์รี่เคนสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จากด้านของโทมัสแฟรงค์ครับกุนซือของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับยืนยันว่าสโมสรพร้อมต้อนรับการกลับมาของแฮร์รี่เคนหากเขาคิดจะย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกในอนาคตนะครับ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ถ้าหากว่าจะกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่จะมาที่สเปอร์อีกครั้งหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอดูนะ ก่อนหน้านี้ครับ Sky Sports ครับรายงานว่าแฮร์รี่เคนมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญากับไบเยิร์นที่สามารถย้ายทีมได้ในราคาแค่หกสิบเจ็ดล้านปอนด์ช่วงตลาดมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า และจะลดลงเหลือห้าสิบสี่ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก ซีซั่นนี้ครับแฮร์รี่เคนกดไปแล้วสิบสามประตูจากเจ็ดเกมรวมถึงยิงเบิ้ลใส่เชลซีในเกมแชมเปี้ยนลีกทำให้โทมัสแฟรงค์ถึงกับเอ่ยปากว่าอยากเห็นแฮร์รี่เคนกลับมา ฉะนั้นของแฟรงค์ก็บอกว่า มีแฟนสเปอร์จำนวนมากรวมถึงตัวผมเองที่อยากเห็นแฮร์รี่เคนกลับมา แต่ถ้าพูดกันตรงๆนะผมไม่คิดว่าเขาจะย้ายตอนนี้หรอกเขาคงอยู่ไบเยิร์นต่อไปเพราะเขากำลังไปได้สวยยิงประตูเป็นกอบเป็นกำแถมเพิ่งคว้าแชมป์กับพวกเขา แฟรงค์เนี่ยเสริมว่าเข้าใจดีที่แฮร์รี่เคนอยากย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่เขาบอกว่า เคนเนี่ยเขาอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วทำไมจะไม่ใช้เวลาที่ไบเยิร์นให้คุ้มค่าล่ะแต่ถ้าอยากกลับมาเขา ก็ยินดีต้อนรับเสมอแหละ เคนนะครับย้ายจากสเปอร์ไปอยู่กับไบเยิร์นปี สองพันยี่สิบสาม ค่าตัวตอนนั้นหนึ่งร้อยล้านปอนด์หลังขึ้นมาจากอะคาเดมี่ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีและกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรยิงไปสองร้อยแปดสิบประตูจากสี่ร้อยสามสิบห้านัดแต่ยังไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยกับทางสเปอร์นะครับ การย้ายไปไบเยิร์นทำให้เขาได้แชมป์บุนเดสลีกาและก็ซุปเปอร์คัพเยอรมันพร้อมกดไปเก้าสิบแปดลูกจากหนึ่งร้อยสามเกมแล้วก็คว้ารองเท้าทองคำยุโรปตั้งแต่ปีแรกด้วยผลงานสามสิบหกประตูนะครับ แม้จะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาแต่สกายสปอร์ตเข้าใจว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยยังคงมีความสุขดีกับชีวิตที่ใช้อยู่กับไบเยิร์น แล้วก็ไม่มีแผนจะใช้เงื่อนไขนั้นในเร็วๆนี้ขณะเดียวกันสเปอร์ก็มีเงื่อนไข first option นะครับหากไบเยิร์นยอมขายหรือมีทีมอื่นยื่นข้อเสนอฉีกสัญญาซึ่งจะทำให้พวกเขามีโอกาสยื่นข้อเสนอแข่งได้แต่สุดท้ายการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับแฮร์รี่เคนเองเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของ โทมัสแฟรงค์นะก็ยินดีถ้าหากว่าจะกลับมานะครับ ใครๆก็อยากเห็นแฮร์รี่เคนกลับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะแต่กำลังมีความสุขกับไบเยิร์นอยู่ แค่เล่นแย่เฉยๆครับเป๊ปชี้แจงไม่เคยสั่งให้ลูกทีมแมนซิตี้เนี่ยรับแล้วก็รอสวนนะครับไม่ใช่สไตล์ผมเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือแมนซิตี้ยืนยันไม่เคยต้องการให้ลูกทีมเนี่ยตั้งรับลึกแล้วก็รอสวนกลับพร้อมเผยว่าที่เห็นพวกเขาทำแบบนั้นก็เพราะว่าแค่เล่นแย่กว่าคู่แข่งเท่านั้นเองนะครับพรีเมียร์ลีกนะล่าสุดครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้รับคำชมจากกูรูซึ่งมองว่าแมนซิตี้เปลี่ยนแท็กติกไปเน้นเกมป้องกันจนบุกไปแบ่งแต้มกับอาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง นะครับอย่างไรก็ตามครับเป๊ปเองให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งคาราบาวครับบุกไปเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในคืนนี้นะครับก็บอกว่า อ๋อตอนเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกผู้คนบอกว่าเราน่าเบื่อใช่ไหมนั่นคือสาเหตุที่ผมบอกลูกทีมว่าซีซั่นนี้เราจะเล่นโต้กลับมากขึ้น เป๊ปก็พูดแบบติดตลกนะบางทีในอนาคตเหล่าผู้เล่นจะบอกว่าซีซั่นนี้ผมเปลี่ยนไปมากแค่ไหนหากเป็นแบบนั้นจริงพวกเขาควรได้เครดิตมากที่สุดเพราะในความเป็นจริงผมไม่เคยเปลี่ยนถ้าถามผู้เล่นได้ถ้าถ้าคุณถามผู้เล่นอ่ะคุณถามได้เลยในทุกประการการประชุมทีมผมบอกพวกเขาเหมือนเดิมทุกอย่าง สิ่งที่เปลี่ยนไปคือวิธีการเล่นของคู่แข่งและเราเนี่ยไม่สามารถรับมือกับความท้าทายแบบที่เกิดขึ้นในเกมกับอาร์เซนอลได้ผมไม่ชอบวิธีที่เราเล่นกับอาร์เซนอลแต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมหลงรักลูกทีมและเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยมีในอดีต สถิติเผยนะครับแมนซิตี้ได้ครองบอลที่เอมิเรตส์เนี่ยแค่ สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนน้อยที่สุดตลอด หกร้อยหนึ่ง นัดในอาชีพการคุมทีมของเป๊ป กูเดล่า เป๊ปก็กล่าวต่อแบบประชดนะฮะบอกว่า หลังชนะนาโปลีผมเปลี่ยนวิธีเล่นทุกอย่างเพื่อเจอกับอาร์เซนอลภายในสามวันให้ตายเถอะผมต้องเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดแน่ๆโดยหลักการเนี่ยผมต้องการให้เราครองบอลเยอะในแดนคู่แข่งเพื่อพยายามกดดันและก็ลงโทษพวกเขาผมบอกลูกทีมแบบนั้นเสมอและจะทำแบบนั้นต่อไปหากมันไม่เกิดขึ้นแล้วเราลงไปตั้งรับลึกเนี่ยนั่นหมายความว่าคู่แข่งดีกว่าและเราเนี่ยแค่ห่วยแตกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเป๊ป กูเดล่านะก็บอกเลยครับบอกว่า ไม่ใช่อะไรหรอกแค่เล่นแย่แล้วก็คู่แข่งเล่นดีกว่า ก็เลยได้ตั้งรับแล้วก็รอสวนอย่างนั้นแต่แท็กติกอะไรเนี่ยเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของกุนซืออย่างเป๊ป กูเดล่าเนาะทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับจัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตกันไปแบบยาวๆครับ